สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC เหมาเครื่องบินทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ที่อู่ช่างมืดนะครับ ชุมพลบุรี เดี๋ยวจะพามาชมรถอู่ช่างมืดนะครับ อู่นี้เราก็มาบ่อยนะ ไปมาหลายรอบอยู่นะครับ โอ้ ล่าสุดที่เราเห็นก็ที่บ้าน FC นะ ที่จัด รถเทรลเลอร์ไปคันหนึ่งนะครับ สีชมพูนะ คลิปนี้ก็ตามมาดูที่อู่เลยครับ มีคันไหนขายบ้างนะ ชมคลิปแล้วสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ ราคาแต่ละคันก็จะไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่รุ่นอยู่ที่สเปครถด้วยนะครับ เริ่มต้นก็ประมาณ 4 0 0 0 0 5 0 0 0 600,000 นะ แล้วแต่รุ่นนะครับ ที่อู่นี้ก็จะเป็นอู่ที่ต่อเทรลเลอร์นะครับ ต่อเทรลเลอร์แมคโครรถเกี่ยว แล้วก็จะมีรถดัมด้วยนะ นี่คันนี้ก็รถดัมครับ ร็อกกี้ยางเก้า สวยงามเลย อู่ช่างมืดครับ ฮีโน่สมอ ซิงไฮเทคสมอครับ ตอนเดียว โอ้ สติกเกอร์สวยนะ อู่ช่างมืด สนใจคันไหนโทรมาเลยนะครับ 10 ล้อก็มีนะ โอ้โห อีซูซุ 360 อันนี้ก็ ฮีโน่เมกา หัวแคป ข้างหลังนู้นก็มีครับ ข้างหลังก็จะเป็นรถ กำลังต่อนะครับ แล้วก็พวก รถเข้าใหม่นะครับ อันนี้หน้าร้านนะทำเสร็จแล้วก็มาจอดขายครับ คันนี้เทรลเลอร์
13508
สวยงามครับ
ครับ93 3โมง 92013508
คันนี้ก็เทรลเลอร์10 ล้อครับ เทรลเลอร์รถเกี่ยว อันนี้รถดำโอ้โห สวยงามเลยครับ คันนี้6 ล้อเทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์ คันนี้10 ล้อแท่นเตี้ย ร็อกกี้ครับ ร็อกกี้แท่นเตี้ยเนี่ยนะ อันโน้นแท่นธรรมดาครับ ดูพื้นนะต่างระดับกัน อันนี้แท่นเตี้ยก็จะเตี้ยลงมานะครับ ภายในก็ทำให้นะ ถ้าคนรถเกี่ยวอย่างเดียวก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายมันไม่สูงนะ แต่ส่วนมากเขาจะเอาไปขนแมคโครด้วยนะครับ ก็จะต้องเป็นนี่รุ่นใหญ่ๆเลยสูงๆ เพราะว่ายางมันใหญ่ครับรับน้ำหนักได้เยอะ คันนี้ก็10 ล้อ นะครับเป็นฮีโน่ คันนี้ปีกนกครับสิงห์ไฮเทคปีกนก ทำสีทำลายครับ สวยงามนะ เขาผลิตอยู่ทุกวันนะครับ ต่ออยู่ทุกวันเลย มาก็รับรองได้รถแน่นอนครับ มีให้เลือกหลายรุ่น บันไดก็มาตรฐานเลยครับ คันนี้ 12 ล้อ ร็อกกี้ โอ้โห สวยงามมากครับ โรงต่อก็มีทั้งข้างหน้าด้วยข้างหลังด้วยนะครับ คันนี้ 12 ล้อ โอ้ช่าง 3 คนเลยครับ รุมเชื่อมเลย ดูครับซอยเหล็กนะ ช่วงตรงกลางเพลานะครับ ซอย 3 เส้นเลยตรงนี้ อันนี้เว้นช่วงล้อนะครับเว้นช่วงล้อ ไอบีมเลย โอ้โห โอ้ใส่เหล็กแบบ ใส่เหล็กทีมากเลยครับ อันนี้เหล็กสอดน่าจะดึงออกได้โอ้นี่ครับโอ้ นี่นะ นี่ครับ เสริมข้างได้อีก สุดยอดเลย